โปรเจกต์นี้หน่อยครับเป็นไงมาไงถึงแบบบั้งไฟสไลเดอร์นี่ยังไงครับ
โปรเจกต์บั้งไฟสไลเดอร์ก็คือตอนแรกนะครับจะทำหนังให้จังหวัดเป็นหนังดูฟรีครับผมตั้งใจจะทำประมาณนั้นแหละให้ให้คนไปดูหนังเกี่ยวกับบั้งไฟ
ครับ
แล้วพอดีพี่พี่โน้ตนะครับผมรู้จักกันโทรมาคุยก็เลยบอกเอ้ยสนใจพล็อตเรื่องนี้เราก็เลยเอาพล็อตเรื่องนั้นมาขยายเป็นหนังเรื่องนี้ครับ
ครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้เองนักแสดงก็แต่ละคนนี่คือแบบเสียงฮาทั้งนั้นแน่นอนฮะ
แน่นอนครับนักแสดงคือแต่ละคนนี่เขามี background เรื่องความฮาติดตัวมาอยู่แล้วครับตอนคัดเลือกก็เห็นอย่างน้องมาริโอโจ๊กเนี้ยตอนตอนแรกผมไม่รู้จักจริงนะครับ
ฮะ
พอดีไปทำ เอ็ม วี ให้พี่ตุ๊กกี้แล้วก็ไปเจอกันในกองแล้วก็เอ้ย น้องคนนี้น่าสนใจว่ะอะไรเงี้ยก็เลยถามพี่ตุ๊กกี้น้องเป็นใครอะไรยังไงแล้วน้องก็เลยให้คลิปมาดูเราเห็นโอ้โห เขาก็ดังแล้วก็มีความสามารถเรื่องการเล่นตลกอะไรเงี้ยครับชอบมากเลยครับ
ตั้งใจเลยไหมครับว่ารอบนี้จะดึงแบบสายยูทูบเบอร์ทุกคนมาลงจอภาพยนตร์เนี่ย
คือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจครับตัวตัวเองไม่ได้ตั้งใจตัวเองอยากได้ อ่าอยากได้ชาวบ้านจริงๆมาเล่นเลยด้วยซ้ำนะครับตอนแรกแล้วก็มันค่อยๆพัฒนามาพี่โน้ตพี่ยอดก็ให้ไอเดียมาว่าลองทำแบบนี้แบบนี้ไหมอะไรซึ่งมันก็ก็ดีมากเลยครับ
อืมการทำ
ครับทางทาง อ่ะทางทางตัวนักแสดงบ้างเก๋
ค่ะ
ตอบรับเลยไหมพอติดต่อมาครั้งแรกของเรา
ตอนแรกเราก็ถามว่ามันเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร แล้วเขาก็เลยบอกว่าเป็นหนังเกี่ยวกับเอ่อ ต้องมีพูด อีสาน แล้วก็เป็นหนังเกี่ยวกับแบบทำไปทางภาคอีสาน แล้วก็เริ่มอยากจะเล่นหนังที่มีเกี่ยวกับภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นก็ทำทำคลิปทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเรามีมีคนชวนไปเล่นหนัง แล้วเราก็สนใจใช่ค่ะ ยิ่งเป็นภาษาที่แบบว่าเป็นภาษาของแม่ที่แบบว่าภาษาบ้านเกิดใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าตกลงค่ะ
ตัวเรา ตัวเราเองมีประสบการณ์ด้านการแสดงภาพยนตร์อะไรบ้างไหมครับหรือว่าไม่มีเลย
ก็ ถ้าถามว่าหนูแบบเซียน professional เลยไหม คือหนูไม่ได้เป็นสายแบบการแสดงอะค่ะ หนูเป็นแบบสายไลฟ์สไตล์ แต่ว่าเคยเล่นหนังเรื่องรุ่นพี่เล่นกับน้องพลอยชมพูเป็นหนังเรื่องแรกค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ได้มาเป็นแบบโมบั้งไฟสไลเดอร์เป็นนางเอกของเรื่องเลยค่ะ
ถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ้างค่ะ
ใช่
เป็นผลงานหนังเรื่องแรกของเราเลยไหม
ครับ เรื่องแรกเลยครับผม
เป็นไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ก็อูรู้สึกตื่นเต้นอยู่นะครับเพราะว่าแสดงกับรุ่นพี่เนาะยูทูบเบอร์แบบ รุ่นพี่อย่างนี้นะครับผม
รุ่นพี่ตัวเล็กนิดนึง
ตัวเล็กๆเนาะแต่ก็ดีใจครับแล้วก็แต่ว่าเราก็กดดันอยู่นะทำการบ้านอย่างดีนะครับว่าแสดงกับพี่เกแล้วก็พี่โออย่างเงี้ยนะครับผมก็
ครับ
กดดันพอสมควรแต่ก็ผ่านไปด้วยดีฮะ
อืม
ภาษาเขาได้อยู่แล้วครับ
<laughs>
<laughs>
มาริโอครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างมาริโอ
สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามครับผมเพราะว่าเรื่องแรกก็จะเป็นรับเชิญแต่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่เป็นตัวนำครับผม ก็
อืม
แต่งหญิงครับปกติปกติก็ขายหล่อนะครับ
พี่ใช่ป่ะ หนูเห็นใน
เออใช่ใช่
TikTok นี่พี่แต่งหล่อทุกวันเลยเนาะ <laughs> แต่งหน้าด้วย
อื ม อ่าคำถามต่อไปครับผม
โอเคครับความรู้สึกเราเป็นไงบ้างครับแบบว่าพอได้เป็นนางเอกเรื่องแรกจริงๆแล้วเงี้ยมันรู้สึกไงบ้างเรา
ค่ะ ก็หนูก็รู้สึกเหมือนแบบเราก็มาทำผลงานของเราให้มันดีที่สุดแบบ
อืม
สร้างความสนุกสนานให้กับคนดูเหมือนกับตอนที่เราแบบทำ YouTube ทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
แต่เรื่องนี้ก็คือยังมีนักแสดงอื่นๆอีกเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะมีพี่ๆนักแสดง พี่พี่เต้เต้พี่เต้เต้พี่นุกนิกนะคะ
นุกนิกตีสิบบิกกี้แคลรี่ยังมีพ่อดาวบ้านดอน
ใช่ ใช
พอดาวบ้านดอน
ด้วยครับผม
่
ครับทางพี่ผู้กำกับเราคาดหวังอะไรจะให้กับคนดูครับเรื่องนี้แบบความสนุกหรือยังไงบ้างครับ
เอ่อความคาดหวังก็อยากให้คนดูดูดูแล้วสนุกครับดูแล้วสนุกแล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้คืออยากอยากส่งต่อแรงบันดาลใจนะครับว่าเออดูแล้วแบบอย่างน้อยออกจากโรงหนังไปก็ต้องฮึดขึ้นมาสู้หน่อยอะไรเงี้ยครับกับกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้ครับ
อืม
เรียกเรียกว่าเป็นการปล่อยหนังมาในช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟพอดีด้วยใช่ไหม
ครับ
อันนั้นเป็นความตั้งใจเลยครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับแล้ว
ทำไมทำไมถึงตั้งใจช่วงนี้เป็นเป็นหลักเป็นพิเศษฮะ
ใช่ครับใช่ก็คือตอนที่เราทำครั้งแรกก็คือจะฉายที่บุญบั้งไฟปีหกสามครับผมแล้วมันก็โดนโควิดก็เลื่อนมาครับแล้วเราก็มาปีหกสี่ก็โดนอีกรอบหนึ่งก็เลยมาเป็น
ปีหกห้า
รอบนี้ครับหกห้า
อ่ะสุดท้ายครับเก๋เก๋ฝากแฟนๆหน่อยครับติดตามยูทูบเบอร์
ค่ะก็พวกเรานะคะเก๋ไก๋สไลเดอร์ค่ะ
มาริโอโจ๊กครับผม
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
ค่ะก็อยากฝากหนังเรื่องบั้งไฟ สไลเดอร์ไว้ด้วยนะคะ วันที่ สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ก็มาชมได้ในโรงภาพยนตร์
ครับ
พวกเรา
แม่นแล้วครับ
มามอบความสนุกสนานอืม
อืม รับรองว่าสิได้เสียงหัวเราะความสุขกลับบ้านอย่างแน่นอนครับผมครับ
แมนแล้ว
ใช่ค่ะ